Infinity Design for Green EP 80 วันนี้พวกเราเดินทางมาปลูกป่าที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยอง ระหว่างที่เดินไปสถานที่ปลูกป่าสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยความรู้มากมาย ไม่ว่าจะความรู้จากวิทยากร หรือความรู้จากป้ายที่บอกเกี่ยวกับพันไม้ต่างๆ แถมมีสถานที่สวยๆ ไว้ให้เราถ่ายรูปกลับมาเป็นที่ระลึก ครบรอบ 10 ปี Infinity Design for Green กับกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวของเรา และเรายังเดินตามแนวคิดหลักของเราที่ว่าบ้านจะสวยได้อย่างไร ถ้าบ้านหลังใหญ่ยังถูกทำลาย เพื่อที่จะดูแลและอนุรักษ์ธรรมชาติให้คงอยู่ในบ้านหลังใหญ่ไปอีกนานเท่านาน ต้นเสม็ดขาวนั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสกัดน้ำมันเพื่อทำยาหม่อง หรือดื่มเป็นชาสมุนไพร และยังมีสรรพคุณช่วยไล่ยุงได้อีกด้วย ปลูกป่าเสร็จแล้วหันกลับมาดูแลโลกของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น